ผงปรุงรสอย่าลืมอย่าลืมของล้ำนะมั้ง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลูกลุงป้าน้าอาทุกคนวันนี้ป้ากับยายปุ่นเห็นแล้ว วันนี้อย่ามาผัดฉ่ากุ้งผัดฉ่าทะเลกุ้ง นี่เคียงข้างเคียงก็มีพริกขี้หนูกระเทียม พริกแดงใบมะกรูด แครอทกระชาย เห็ดนางรมหลวงผงปรุงรส พริกไทยสดมะเขือมะถั่วกุ้งโหระพาเนี่ย นี่นะเมื่อเขายายปุ่นจะไปผัดฉ่าแล้วแล้วก็ไอ้ขอฝากกดติดตามเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจสักน้อยเดี๋ยวกำลังหาสมุนไพรมาไล่วัด ไล่วัดไล่ไอพี่น้อง กินสมุนไพรทุกวันเลยวันเนี้ย หอมกระเทียม พริกขี้หนู เอามันหูดังหลงลึ่นพี่น้องเลย สมุนไพรล้วนๆ เอาใส่กุ้งลงไป โอ้ย ขึ้นหูดังหลวดเลยพี่น้อง ใส่เห็ดลงไปหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวไปใส่ ได้ล่างโคกหลายวันแล้วพี่น้อง เขี่ยสักสามหน่วยดู ใส่มาถั่วถั่วก็มาเขี่ยลงไปนิดหน่อย โอ้กุ้งนางหลงนี่ตัวนี้ ปูขาว หลายๆมันจะกิน ตัดน้ำตาลหน่อยหนึ่ง จะได้มีรสชาติ ไปลงไป ตามด้วยพริกแดง ใบมะกรูด โหระพาพริกไทยสด หมดอะไรพี่น้องเลย หอมสดเลย ใส่แครอทนิดหน่อย สีสันสดใส ผงปรุงรสไม่ลืมไม่ลืมของล้ำนะมั้ง โอ้โหเป็นพี่น้องเอ้ย มันดังหลงวักเลย นี่นะ <coughs> เสร็จแล้วดูนี่ไปเนี่ยไปจำไปทำกันดูมันลำเต้ๆนะ จิ้มกันเนาะ ส่วนเนี่ยเป็นส่วนเป็นวัดเป็นไอเน้นกระชายเน้นเครื่องเทศ มีกระชายมีพริกไทยมีอย่างหอมกระเทียมของ แก้วัดแก้ไอ นะจิ้มกันนะลำโก อือหือ กินก็ใบมะกรูดพี่น้องเอ้ย เลยเลย คลิปนี้ก็มีตัวเองเด้อหน้ากันป้ากันไม่ถึงตัวจากไปหัวใจยังอยู่นะ บาย